เอ๊ะ อะไรกันน่ะ
เฌอแตมตดเหรอลูก
เก้าอี้
เก้าอี้เสียงเก้าอี้ดังเหรออุ้ย เอาใหม่สิ
เอาไปให้แม่ดูไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมนะมาเดินเล่นกันที่ร้าน Kidzuka นะคะ ที่เมกาบางนาชั้น 2 นะ มาเพราะว่ารู้ว่ามีของเล่นใหม่ๆมาเพียบเลยนะ มาดูทางนี้ก่อนเลย ไข่ Hatchimals นะ ที่นี่มีแทบทุกรุ่นนะคะ อยากได้รุ่นไหนให้มาดูได้เลยนะ นี่รุ่นนี้นะ เป็นยูนิคอร์นนะคะ ของแม่กับเฌอแตมเป็นนกนะตัวนี้เป็นยูนิคอร์นน่ะ ใต้ไข่เขาจะมีเหมือนเป็นน้ำแข็งอะเป็นฐานน่ารักมากเลยอะแล้วก็ตุ๊กตา Baby Alive มาใหม่เต็มเลย เราไปดูด้านหลังกันค่ะ ฝั่งนี้ค่ะใหม่แน่นอนนี่แปะป้ายนะคะ ของมาใหม่ของมาใหม่นะ อันนี้เป็นเต็นท์นะ เต็นท์ Peppa Pig ตัวนี้สุดโปรดเฌอแตมเลยนะ แล้วเต็นท์เนี่ยเหมือนเป็นบ้านต้นไม้ค่ะ กางเต็นท์มามีต้นไม้มาด้วยล่ะ
สร้างอันนี้เกินบ้าพีสร้างนี้เกินบ้าพี
มีเพื่อนเพื่อนเปปป้าใช่ไหมแล้วก็เหมือนเป็นสองชั้น นี่ชั้นนี้มุดออกมา แล้วก็นี่ชั้นบนนะคะน่ารัก ตรงนี้ก็เป็น Baby Alive ที่มาใหม่นะ กล่องใหญ่บิ๊กบึ้มเลย ตุ๊กตาของแม่แม่จะเรียกว่าตุ๊กตากินได้อือได้นะ แต่ว่าพวกนี้แต่ละรุ่นเราก็ต้องดูว่าทำอะไร คลานได้ คลานได้มีสองหน้าตานะคะ ขาวๆหน่อยกับเข้มๆหน่อย นี่ น่ารักปะล่ะจะเอ๋
แต่มันแข็งๆนะ
โหล ฝั่ง
แต่ว่า
โอ้มากันครบเลยล่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ที่แม่กรีดกรีด โต๊ะคุณหมอดรแม็กซ์ตัฟฟินนะคะ มาเป็นโต๊ะเลย เครื่องมือคุณหมอแต่ว่าเครื่องมือเนี่ยเขาจะทำเป็นว่าสำหรับรักษาสัตว์นะรักษาน้องหมา ก็จะมีที่เอ็กซเรย์ฟังหัวใจแปรงขน อาบน้ำนี่ฟังหัวใจ อาบน้ำ ชั่งน้ำหนักตรงนี้ให้อาหารหมาด้วยค่ะ ใหญ่นะ ดูสิน้องเท่าตัวน้องคนนี้เลยอะ
โหชุดใหญ่มากเลยนะคุณหมอแม็กซ์ฟิน
อันแบบ ถ้าเราชอบแบบนี้ค่ะหมุนแล้วก็ ข้าวมันจะลงมา
อืม
นี่ยังไม่จบดรแม็กซ์ตัฟฟินนะคะ อันนี้จะเป็นหมออะรถคุณหมอ เป็นรถของคุณหมอที่ใช้ลากออกมา รักษาคนป่วยนะคะ นอกบ้าน เหมือนในการ์ตูนเลย ลากได้จริง ๆนะคะ ตัวนี้ลากแล้วแม่แอบเห็นเขามีแบบบันไดสำหรับปีนไปเก็บแมวติดบนต้นไม้อะไรแบบนี้นะ
ไปจับคนอ่ะ
คนติดอยู่บนต้นไม้เหรอลูกลงไม่ได้ใช่ไหม ส่วนตัวนี้นะคะแลมบี้น่ารักมากอ่ะ พูดได้ด้วยนะ ขยับได้ไหมลูกตัวเนี้ย
เขากดตรงนี้แล้ว ก็พูดว่าทำไม่สบายและอันนี้ก็อันนี้แล้วก็กระพริบตา
โอ้ น่ารักสุดๆมากับเครื่องมือคุณหมอนะคะ ตัวนี้ก็อยากได้ไปรีวิวมากเลยแม่ชอบแม่กับเฌอแตมชอบคุณหมอดร.แม็กซัฟฟินนะโหของใหม่นะคะโซนนี้ก็มีนะเป็นโดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะคะตรงนี้พลาดไม่ได้เลยจากเรื่องคาสเยอะแยะเลยน่ารักมากว้าวสวยมากเลยอันนี้ด้วยว้าวสวยมากอ่ะ ค่อยๆเปิดทีละตึกนะคะเปิดตรงที่เปิดตรงไฟอันนี้ก่อนมาเปิดที่ตึกแล้วก็เปิดตรงนี้มันเป็นปั๊มน้ำมันใช่ไหมอันเนี้ยนี่แถวนี้นะคะน่าตื่นเต้นมากซื้อ2แถม1ค่ะพี่เขาบอกว่าสามารถคละกันได้ด้วยนะอันนี้กับอันนี้กับอันนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวแม่หยิบให้ดู มา ดูสิอุ้ยอันนาน่ารักมากอ่ะว้าวจะถือตุ๊กตาโอลาฟด้วยอ่ะโอ้ My Little Pony ที่เป็นเด็กอันนี้ก็น่ารักนะคะอ้วนกลมเชียวอุ้ยเขาบอกให้กดมาลองกดกัน
I see you.
ทำไมอ่ะเขาพูดคนละแบบเหรอ อันนี้ก็คนโปรดเฌอแตมนะคะเมอริด้าดูหน้าสิหน้าซุกซนแก่นเซียวมากเลยอ่ะ น่าจะมีม้าเป็นเพื่อนนะแม่ดูใช่ไหมอ่ะสำหรับเด็กผู้ชายนะคะโทมัสก็มีนะเยอะแยะเลยเนี่ยอันเนี้ยแม่เห็นน้องๆผู้ชายชอบกันหลายคนนะ เฌอแตมจำได้ไหมใคร เจ๊กับกัปตันฮุกใช่ไหม
เจอกับน้องครูตลก
นี่
ขโมยของอะไรอีก
ใช่ใช่ นี่จากเรื่องดอรี่นะคะตัวคุณปลาหมึก
คุณพี่ปลาหมึกคุณพี่ปลาหมึก
อยากกินไหมอ่ะก็จะมีดอรี่นะคะมีอุ้ย ฟาวเดอร์ แม่กับเฌอแตมชอบมากเลยฟาวเดอร์สติชอันนี้เขาก็เรียกเป็น animator เหมือนกันนะ animator สติช My Little Pony นะคะเยอะแยะเลยทั้งแถบนี้ขึ้นมาบนนี้ด้วยนะนี่เลยนะคะ shelf เนี้ยที่แปะไว้ว่าซื้อ2แถม1นะคะรีบมาซื้อกันเลยนะเพราะว่าแม่ไม่รู้จริงๆนะไม่รู้ว่าที่ร้านเนี้ยจะให้ซื้อ2แถม1ถึงเมื่อไหร่นะคะแม่ว่ามันคุ้มสุดๆแล้วอะค่ะงั้นแม่ซื้อ4แม่ก็ได้6ชิ้นนะสิอุ้ยแม่ซื้อ animator 4ตัวแม่จะได้6ตัวดีไหมเดี๋ยววันนี้แม่กับเฌอแตมก็จะเลือกของต่อก่อนนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ
นี่นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืม
รีบกด subscribe
ให้
ให้เชอแดดด้วยนะคะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
แม่กับเชอแดดไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ ด้วยเชอแดดด้วยนะคะ